สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้เก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางเลขพ่อชนินครับผมครับหลังจากที่ พ่อก็ได้วางเลข ล็อกบนครับพี่น้องครับผม ล็อกบนเก่ามาเชียร์ได้ลงให้เราเด้อครับผมครับเพิ่นก็ เน้นที่ล็อกหาครับพี่น้องเนาะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ตามที่พ่อได้บอกเกินไว้เด้อครับผมพ่อจะมี เลขล่างครับผมเลขล่างอย่างเดียวครับเลขล่างไม่ต้องกลับ แล้วก็จะมีพิเศษเลขบนให้ครับจังใดก็ไปรับชมรับฟัง นำกันในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับ พ่อก็จะมีที่เด็ดให้เช่นเคยครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อชนิน เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อชนินเลขล่างกันเลยครับ พ่อชนินครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับก้าวมาเชียร์
ครับพ่อ ก็ มาตามนัดครับผม ครับเลขล่างครับพ่อ
ครับ ครับเลขล่าง10ชุดตรงๆนะครับ
10 ชุดตรงๆครับพี่น้องครับผม เลขล่าง
มันก็ ครับจะกลับเป็นบางตัวนะครับ
ครับผม เห็นพ่อว่าจะมีเลขบนให้ด้วยเลยครับผม
อ๋อใช่ครับคือว่าผมคิดว่าจะทำแบบว่าบนตรงๆ10ชุดแล้วก็ล่าง10ชุดนะครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็ ครับแล้วก็จะเน้นให้เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ครับประมาณนั้นนะครับ
บนตรงๆล่างตรงๆครับผม ครับ พ่ออาจจะกลับในตัวด้วยครับผม ครับ
ครับใช่ครับกลับ บางตัวก็กลับบางตัวก็ตรงๆนะครับ
ครับผม
เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ลอง นั่นไว้มันก็ เข้านะครับ <laughs> แต่ที่นี่มันเดินหน้าไปก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
<laughs> ครับ ครับผมย้อนหลังก็คือเข้าครับผม
ครับแต่ ครับใช่ครับแต่ก็ยังมั่นใจอยู่ดีนะครับ
ครับ
ครับผมก็จะเอาไอ้เลขล็อกนั่นแหละครับ มาทำนะครับ
เลขล็อกกับที่พ่อให้3 4 5
ครับใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เลขล่างก็ ผมก็จะเอาไอ้0125นะครับ มาเป็นตัวนั่นของเลขล่าง
0125ครับผมเป็นตัวเด่น ครับ เอาครับพ่อลองเบิ้งครับผมงวดนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ <laughs> มันก็ไม่น่าจะพลาดนะครับผมว่ามันก็น่าจะโอเคนะครับเพราะว่างวดนี้มันมีตั้ง10ชุดนะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมเริ่มเลขบนเลยนะครับ
ครับผมเลขบนครับพ่อ
ครับ3554ครับ
3554
8559ครับ
8559
9534ครับ
9534
7437ครับ
7437
39แล้วก็94ครับ
39และ94ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ตรงๆครับ เลขพ่อชนิน ถ้ากลับแล้วพ่อกลับไม่กลับเลยใช่ไหมครับแบบนี้
ครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับเพราะว่างวดที่แล้วผมนั่นไว้
ครับผม
มันก็ตรงๆนะครับเพราะว่ามันก็มี30ด้วยนะครับ
อ๋อครับผม
ครับเพราะว่าผมจะ เอาไอ้หลักหน่วยบนของผมเป็นหลักนะครับ
ครับ
ครับมันจะมีหลักหน่วยบนอยู่ประมาณ6ตัวนะครับ
ครับผม
ครับนั่นก็ยังไม่หลุดนะครับผมก็จะเอาไอ้เลขหลักหน่วยนี่แหละมาเป็นตัวกำหนดของผมนะครับ
ครับ เลขหลักหน่วย เอาเนี่ยแหละครับผม ยังไงถ้าตามสูตรพี่น้อง FC ต้องถูกแน่นอนครับผม ต้องถูกเลขกับพ่อชนินแน่ๆครับผมในเลขบนนี้ครับผม ถ้าเป็นตามสูตรที่ทำย้อนหลังไปครับผมงวดนี้ต้องมีให้เห็นนะพ่อเนาะ
ครับครับใช่ครับ
ครับผม ขอให้มากครับ
แล้วก็ ครับแล้วก็เลขล่างนะครับ
เลขล่างครับผม
ครับเลขล่าง ผมจะมีตัวเด่นอยู่027นะครับตัวเด่น
เด่น0 2 7
ครับผมก็จะเน้นไปที่เลข2กับเลข7นะครับ
ครับผม2 กับ
ครับ
7
ก็จะมี30 70 90ครับ
30 70 90
25 28 29ครับ
25 28 29
92 35ครับ
92 35
75 95ครับ
75 95
ครับใช่ครับ
ครับ10หาง นี่แหละครับผม มักนำบ่ครับพี่น้องครับผม บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับ
ครับ อย่างละ10หางครับผม เน้นตรงกันกลับครับผมพี่น้อง FC เลขชุดนี้ กันกองแล้วเด้อครับผม
ครับใช่ครับเพราะว่า ผมก็ มันก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละครับเพราะว่าผมก็คิดมาดีแล้วครับ
โอ้ขอให้มากครับผม
ครับ
027 เด่น2กับ7นี่ครับผม10หาง อย่างละ10หางบนรางครับ ต้องมีให้เห็นครับผม
เดี๋ยว ผมจะเน้นให้อย่างละ5ชุดนะครับ
ครับผม
บน5ชุดล่าง5ชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับเดี๋ยวข้างบน ก็จะมี35 54
3554
85 59 95ครับ
85 59 95
ครับข้างบนนี้ผมจะเน้นเลข5นะครับ
ครับผมอ๋อเน้น
ส่ วนเลขล่างนี้ผมก็จะเน้นไปที่เลข2กับเลข7นะครับ
ครับผม
ครับเลข7ก็จะมี70
70ครับ
ครับแล้วก็25 28 29
25 28 29
แล้วก็92อีกตัวหนึ่งครับ
92ครับ
ครับใช่ครับ
นี่แหละครับผม อย่างละ5หางครับ เอาครับพี่น้องก็ลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะ ครับเป็นแนวทางเบิ้งครับ เป็นแนวทางเลขคำนวณพ่อชนินครับ ย้อนหลังไปเดินดีเด้อครับผมครับ งวดนี้มาเบิ้งน้ำกันครับผมเดินหน้าจะเป็นยังไงครับพี่น้องเนาะ ครับ บนเน้นติด5ครับพี่น้องล่างเน้นติด2กับ7ครับ เอา ก้าวมาเชียร์ก็จะรบกวนพ่อชนินเท่านี้เด้อครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณพ่อชนินครับผมที่มีแนวทางเด็ดๆดังๆมาแบ่งปันพี่น้อง FC ครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภไปด้วยกันครับพ่อ
ครับ
คลิปนี้ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขพ่อชนินครับพี่น้องเนาะหลังจากที่พี่น้อง FC เห็นเลขล็อกของพ่อ คลิปก้อนหน้านี้ที่ว่าเลขหลายครับผม พ่อก็เลย คัดมาให้แล้วเด้อครับผมคัดมาแล้ว พร้อมกับเน้นย่างละหาหางครับพี่น้องเลขของพ่อชนิน ครับ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อครับพี่น้องในคลิปนี้ครับ บนก็จะมี เลข10หางชุดเต็มครับผม35 54 85 59 95 34 74 37 แล้วก็ 39 94 ครับผม ในส่วนเลขล่างพอเด่น 027 ครับผม 027 แล้วก็มีจับคู่ 30 70 90 25 28 29 92 35 75 และ 95 ครับผม ครับ ตัวเน้นเด้อครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยว9มาเชียร์สิอ่านตัวเน้นบนก่อนครับผม 35 54 85 95 และ 59 ครับ ส่วนเน้นล่างก็จะมี 70 25 28 29 แล้วก็ 92 ครับผม ครับพิจารณาเบิงเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องพอคำนวณแล้วครับพี่น้องเนาะย้อนหลังไปปี 2 ปี เดินดีครับผมสูตรนี้ เดินหน้าไปนำกันในงวดนี้เป็นยังไงครับพี่น้องครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องครับผมเรียกของพอครับถ่ายคลิปนี้9มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับผมถูกหวยรวยเงินไปนำกัน กับแนวทางเลขพ่อชนินครับผม 2 ตัว 3 ตัวครับแล้วก็แนวทางที่น้ำเชียร์พารวย หรือว่าน้ำเชียร์ Channel 9มาเชียร์ Channel นำเสนอสู่พี่น้อง FC ขอให้เป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้อง FC เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ